สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซเว่นแอนด์เซมดจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับ วันนี้เรามีคูโบต้า L40 L4018 SP นะครับผมคันนี้จดทะเบียนปี 65 นะรถสภาพเดิมๆครับผมมาพร้อมใบมีดดันดินหน้าและอุปกรณ์หลังคุณลูกค้าเลือกได้ว่าจะเป็นผานหรือโรตารี่ก็ได้นะครับผม คันนี้สวยๆไปแล้วครับเดิมๆอยู่เลยนะ แป๊บใสๆครับ ท่อนยังไม่ตัดครับผม ดอกยาง4เส้นยังสวยๆนะครับตัวนี้เป็น L4018 SP นะครับผมจดทะเบียนปี 65 เนาะ สีสันเดิมๆครับผม ท้ายยังไม่ได้เปิดครับติดมาร์กอยู่เลย PTO สวยๆครับยังไม่ได้ใช้นะคันนี้ <coughs> ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจนะครับผมรถไถคูโบต้า L4018 SP คันนี้นะครับผมรถคันนี้เป็นราคา 475,000 บาทเท่านั้นเองนะ 475,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม พูดคุยราคาต่อรองครับ เบอร์โทรก็ตามนี้ครับ 0813655997 0816055237 นะครับผม อ่ะเรามาฟังเสียง แล้วดูการขับเคลื่อนครับ เสียงนิ่มๆครับผม ไฮดรอลิก ดีครับผม เดินนิ่มๆครับไม่หอนไม่เคก ถ้าลูกค้าท่านใดนะผมกำลังมองหารถไถ คูโบต้า L4018 SP นะครับผมร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะ ย้ำอีกครั้งครับผมรถคันนี้มาราคา 475,000 บาทเท่านั้นเองนะพูดคุยราคาต่อรองกันได้ครับผมเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านมาได้ครับผม แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ Channel ด้วยนะครับผมขอขอบคุณครับ